คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของภูเขาไฟที่ระเบิด ซึ่งไม่ใช่แค่ลาวาที่ฆ่าคุณได้ครับ เสียงกัมปนาทดังสนั่นหวั่นไหวจากภูเขาไฟ สร้างความรู้สึกหวาดผวาให้แก่ชาวฮาวาย เพราะนั่นหมายความว่าเทพีเปเล่ เทพแห่งภูเขาไฟกำลังพิโรธ ด้านชาวชวาในอินโดนีเซียที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางภูเขาไฟ มีวิธีป้องกันความโกรธเกรี้ยวของเทพ ด้วยการประกอบพิธีเซ่นไหว้ โยนอาหาร ดอกไม้ และสัตว์ ลงบูชายัญยังปากปล่องภูเขาไฟ ส่วนชาวญี่ปุ่นยกให้พื้นที่เหนือระดับน้ำทะเลมากกว่า สี่ร้อย เมตร เป็นพื้นที่ของเทพเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งศาลบนภูเขาไว้สำหรับเคารพบูชา ด้วยความคาดหวังว่าจะช่วยป้องกันไม่ให้ภูเขาไฟปะทุขึ้นอีกครั้งจากความไม่พอใจของเทพ ทว่าปัจจุบันด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การที่ภูเขาไฟจะระเบิดหรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเทพองค์ใด หากเกิดขึ้นจากหินหนืดร้อนเหลวใต้แผ่นเปลือกโลก หรือที่เรียกว่าแมกมา เมื่อหินเหล่านี้สะสมความร้อนมากขึ้น ก็จะดันตัวออกมาสู่ผิวเปลือกโลกด้วยแรงดันอันมหาศาล หินร้อนเหล่านี้จะไหลขึ้นสู่รอยแตกและเกิดการปะทุออกขึ้นที่ปากปล่องของภูเขาไฟ แม้จะไม่สามารถทำนายการเกิดภัยพิบัติได้ชัดเจน แต่ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถพยากรณ์การเกิดภูเขาไฟระเบิดได้อย่างคร่าวๆ ด้วยการพิจารณาจากความรุนแรงของแผ่นดินไหว หรือความเป็นกรดของน้ำใต้ดิน จากปฏิกิริยาทางเคมี โดยความร้อนของหินหนืดใต้แผ่นเปลือกโลก เมื่อภูเขาไฟระเบิด หินหนืดที่ปะทุออกมาจะถูกเรียกว่าลาวา หินหลอมเหลวเหล่านี้มีอุณหภูมิสูง แปดร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส และล้างผลาญทุกสิ่งที่สัมผัส แต่ในความเป็นจริงแล้วแม้จะไม่ได้สัมผัสกับลาวา บรรดาผู้ประสบภัยจากเหตุภูเขาไฟระเบิดก็อาจเสียชีวิตได้เช่นกัน เพราะความน่ากลัวของภูเขาไฟไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่พื้นที่ที่ลาวาเดินทางไปถึงเท่านั้น มอดไหม้ด้วยแก๊สร้อน ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีคริสต์ศักราชที่ เจ็ดสิบเก้า เมื่อภูเขาไฟวิซูเวียสระเบิดขึ้น เมืองเฮอร์คิวเลเนียมและเมืองปอมเปอีของอาณาจักรโรม ถูกทำลายล้างเป็นหน้ากลอง การระเบิดได้ปลดปล่อยแก๊สร้อนปริมาณมหาศาลพวยพุ่งไหลทะลักลงมาตามไหล่เขา ด้วยความเร็วระดับพายุเฮอริเคน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ pyroclastic flow แก๊สทำลายล้างอันร้อนระอุนี้ประกอบไปด้วยฝุ่นละอองและก้อนหิน ซึ่งเคลื่อนที่เร็วถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าในวันมหาวิปโยควันนั้น แก๊สร้อนระลอกแรกปะทะเข้ากับเมืองเฮอร์คิวเลเนียมที่อุณหภูมิ ห้าร้อย องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่สูงขนาดนี้มากพอที่จะละลายเนื้อสมองและกล้ามเนื้อทั้งหมด คงเหลือไว้แต่กองกระดูกสีดำ นี่คือสาเหตุที่แท้จริงของความตายในเมืองเฮอร์คิวเลเนียม ทว่าสำหรับเมืองปอมเปอีนั้น สาเหตุยังไม่ชัดเจน พวกเขาอาจล้มตายจากแก๊สร้อนเช่นกันหรืออาจมีปัจจัยอื่นๆเสริม เนื่องจากแก๊สร้อนที่เดินทางไปถึงเมืองปอมเปอีนั้นมีอุณหภูมิที่ลดลง เป็นไปได้ว่าความร้อนจากแก๊สทำให้ร่างกายของพวกเขาถูกเผาไหม้จนสุก และเถ้าภูเขาไฟที่โปรยปลายลงมาได้เกาะเป็นเปลือกชั้นนอก คงสภาพร่างของเหยื่อเอาไว้ดังที่พวกเราเห็นกันในปัจจุบัน Pyroclastic Flow คือภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดเมื่อภูเขาไฟระเบิดเพราะแก๊สร้อนเหล่านี้เดินทางไปได้ไกลเป็นไมล์ เกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟกรวยสลับชั้นที่ประกอบไปด้วยลาวา ฝุ่นและหิน เมื่อเกิดการปะทุขึ้น ควันจากภูเขาไฟจะก่อตัวเป็นเมฆรูปเห็ดขนาดยักษ์เหนือภูเขา นั่นคือสัญญาณอันตรายที่กำลังจะมาถึง ฝังทั้งเป็นใต้โคลน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่โคลัมเบีย ภูเขาไฟนามเนวาโดเดลรูอิส เกิดการระเบิดขึ้นปรากฏการณ์ pyroclastic flow ได้ละลายธารน้ำแข็งที่เกิดขึ้นบนภูเขา น้ำแข็งที่ละลายนี้ผสมรวมเข้ากับฝุ่นและหินกลายมาเป็นโคลนถล่มหรือที่เรียกกันว่าลาฮา มาจากภาษาอินโดนีเซีย หมายถึงดินที่ไหลลงมาจากบริเวณภูเขาไฟตามความลาดชัน สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วขนาดนี้คืออันตรายและด้วยน้ำหนักที่มากของมัน เมื่อไหลผ่านถนนก็จะทำให้ถนนเกิดการยุบตัว หรือหากไหลผ่านแหล่งน้ำ แหล่งน้ำนั้นๆก็จะไม่สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ ลาฮาจากภูเขาไฟเนวาโดเดลรูอิสในวันนั้นไหลเข้าสู่แม่น้ำหกสายหลักที่อยู่เบื้องล่างของภูเขาไฟ นอกจากนั้นมันยังไหลถล่มเข้าสู่เมืองอาเมโร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สองหมื่น คนทั้งลาฮาและ pyroclastic flow คือความตายที่ไม่ทันตั้งตัว ทว่าภูเขาไฟสามารถส่งมัจจุราชเงียบมาคร่าชีวิตเราได้เช่นกัน หากภูเขาไฟลูกนั้นๆตั้งอยู่ใกล้กับทะเลสาบ กลุ่มแก๊สจากแมกมาที่ไหลไปตามรอยแยกของแผ่นเปลือกโลก อาจถูกกักเก็บอยู่ใต้พื้นดินของแหล่งน้ำ และหากเกิดการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว หรือจากภูเขาไฟเองแก๊สที่ประกอบไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมากนี้ ก็จะถูกปลดปล่อยออกมา และลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำ เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าลิมนิก หนึ่งในปรากฏการณ์ลิมนิกที่เคยมีบันทึกมา เกิดขึ้นในประเทศแคเมรูน เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ดินถล่มใต้ผืนน้ำของทะเลสาบไนออส ส่งผลให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณ แปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร พวยพุ่งขึ้นมาและลอยไปสู่หมู่บ้านใกล้เคียงชาวบ้านกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน และสัตว์ในปศุสัตว์มากมาย ต้องกลายเป็นผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ ลิมนิก ลาฮา และไพโรคลาสติกโฟล คือมัจจุราชที่คร่าชีวิตสรรพสิ่งเมื่อมันเดินทางผ่าน แต่สำหรับผลกระทบจากการระเบิดของภูเขาไฟสิ่งสุดท้ายนี้ สามารถส่งผลต่อผู้คนที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับภูเขาไฟเลย ที่ฟิลิปปินส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เกิดเหตุภูเขาไฟปีนาตูโบปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ปลดปล่อยเถ้าภูเขาไฟปริมาณ ยี่สิบสอง ล้านตันขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ กระแสลมแรงยิ่งพัดพาเถ้าให้ลอยไปไกลหลายพันกิโลเมตร และตกลงโปรยปรายไม่ต่างจากหิมะในหมู่บ้านที่ไกลออกไป ในขณะที่เถ้าภูเขาไฟที่เบากว่าก็จะลอยสูงขึ้นเถ้าถ่านจากภูเขาไฟไม่เหมือนกับเถ้าทั่วๆไปที่เกิดจากสารอินทรีย์ที่ถูกเผาไหม้ ทว่าเถ้าภูเขาไฟคือกลุ่มของก้อนกรวดและฝุ่นแข็ง เมื่อแมกมาถูกดันขึ้นสู่เปลือกโลก ความดันของมันจะลดลงเรื่อยๆ และเมื่อปะทุออกมาจากปากปล่อง มันจะสูญเสียความดันในที่สุด เถ้าภูเขาไฟเกิดขึ้นจากแมกมาบางส่วนที่เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว เถ้าภูเขาไฟเหล่านี้จะลอยขึ้นไปถึงบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ การคงอยู่ของพวกมันจะทำให้แสงอาทิตย์บางส่วนถูกสะท้อนกลับไปยังอวกาศแทนที่จะส่องเข้ามายังโลก นักวิทยาศาสตร์พบว่าเหตุภูเขาไฟปีนาตูโบปะทุในครั้งนั้น ส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกลดลงไป ศูนย์จุดหก องศาเซลเซียส ผลกระทบนี้ใช้เวลานานถึง สอง ปี กว่าเถ้าทั้งหมดจะตกลงสู่พื้นโลก โดยในอดีตการปกคลุมของเถ้าภูเขาไฟและฝุ่นละออง เคยก่อให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่มาแล้วเมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน ส่งผลให้โลกเย็นลงอย่างรวดเร็ว และทำให้ไดโนเสาร์ตลอดจนสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์อื่นๆ สูญพันธุ์ไปจากโลกถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดคือเรื่องราวของภูเขาไฟระเบิด ซึ่งไม่ใช่แค่ลาวาที่ฆ่าคุณได้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เอ็น จี ไทย ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ